โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง S1NG Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวลำโพงตัวใหม่ครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆจากเมื่อวานนี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่านะครับผม HDY G35 นะครับผม ชื่อ HDY G35 นะครับ เป็น Wireless Speaker นั่นคือลำโพงบลูทูธนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับมีไฟนะครับทั้งหัวและล่างนะครับผมด้านบนและด้านล่างนะครับ มาด้วยกันทั้งหมดนะครับ จริงๆมันมีทั้งหมด 4 สีนะครับผมก็คือมี gray มี black มี dark blue และ orange นะครับผมแต่สีที่มานะครับที่มาที่บริษัทนะครับจะมีอยู่แค่ 3 สี คือสีดำนะครับ สี gray แล้วก็สี dark blue นะครับผมโอเค มีอะไรบอกบ้างนะครับ ก็มีพื้นฐานนะครับผม นะครับเรามาดูฟีเจอร์นะครับ ข้อมูลพื้นฐานของเขานะครับผมสามารถนะครับ Playtime นะครับเล่นได้ประมาณ 180 นาทีนะครับ ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม Input เป็นแบบ DC 5 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เป็น 3.7 โวลต์นะครับ ขนาด 1,800 มิลลิแอมป์นะครับผม ใช้เวลาการชาร์จนะครับ 240 นาที 6 4 24 ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ชาร์จ พูดผิดนะครับ ชาร์จ 4 ชั่วโมง เล่นได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม มีอะไรอีก Wireless นะครับ บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับผม ลำโพงมีขนาด 5 วัตต์นะครับ 2 ดอกจำนวน 2 ดอกนะครับผมระยะการเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับผมซึ่งในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเจ้าตัวลำโพงนะครับ ไม่มี user manual มาให้นะครับ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเฮ้ย สายชาร์จเป็น USB Type C ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็น USB Type C นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเราดูที่ตัวลำโพงเลยดีกว่านะครับ ผมขอหยิบตัวนี้ละกันนะครับ สี gray นะครับ ชอบสีนี้นะครับผม ก็ลำโพงดีไซน์นะครับ เรียบง่ายนะครับ เป็นลำโพง 2 ดอกซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายด้านขวากันนะ ตั้งก็เป็นบนกับล่างนะครับ มีสาย หูหิ้วนะครับ สามารถถือไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ตัวนี้ มีนะครับ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิด นะครับ ตรงนี้ on off นะครับ เป็นปุ่มโหมดด้วยนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม play แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปไฟนะครับ แล้วก็มี รูปไปคล้าย Wi-Fi ไปทำอะไร อ๋อ เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี ช่อง AUX นะครับ ช่องชาร์จที่แบบ Type C นะครับ Micro SD นะครับ เสียบการ์ดเล่นนะครับ แล้วก็ช่อง USB โอเค ผมชอบนะ ชอบตอนมันเวลาเปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดนะ เปิดนะ กดนะ กดนะ กด มา
Bluetooth.
นะครับ มีไฟนะครับสองฝั่งนะครับผม สองฝั่งนะครับ ฟังเวลาปิดนะครับ เวลาปิดผมชอบนะครับ ปิดนะ เฮ้ยเสียงมันโอเคนะครับ มันให้ความอารมณ์สุนทรีอะไรประมาณนั้นนะ โอเคมาเปิดดูกัน นะครับ ไฟ
Bluetooth.
มันมีให้กดไฟ ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับโหมดไฟได้ป่ะลองกดนะ กดปุ๊บ ไฟเปลี่ยนโหมดแล้ว กดปุ๊บ เปลี่ยนโหมดป่ะ มีกี่โหมด หรือปิดไฟได้ อ๋อ กดค้างปิดไฟนะครับ กดค้างเพื่อเปิดไฟ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปก็ลองไปเล่นนะครับ น่าจะมีโหมดไฟกดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงว่าเสียงเจ้าตัวเนี้ยลำโพงHDY G35 เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์นะครับ ต่อบลูทูธไม่เอา ยาก นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์นะฮะ จิ้ม ลงไป
USB.
USB
I guess you're back.
ผมจะเร่งเสียงให้สุดเลยนะ
Where you went? All the messages I sent
อันนี้เสียงสุดแล้ว นะ
with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย เวลาปิดไฟนะไฟ LED เนี่ยเหมือนไฟเทคมากเลยนะครับผม
'Cause you
ผมจะลองนี่ว่ามันสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้เปล่า กดที่ปุ่มไฟนะครับ stop ไปเลย ถ้ากดค้างล่ะ กดค้างเปลี่ยนโหมดแล้วเห็นไหม ไฟวิ่งเป็นวงกลมนะครับผมกดค้างอีก อ้าวปิดเลย อ่ะนะครับก็เท่าที่ผมฟังเสียงก็ถือว่าใช้ได้ในทีเดียวนะครับไม่เบสไม่ได้เน้นมากมายอะไรนะครับเสียงแหลมเสียงอะไรเนี่ยครบทั้งหมดนะครับส่วนเจ้าโหมดไฟเนี่ยเท่าที่ผมลองกดเมื่อกี้เพื่อนๆก็สังเกตนะครับก็คือจะมีไฟแฟลชนะครับซึ่งเป็นไฟแฟลชแบบนี้นะครับถ้าเวลาปิดไฟนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าไล่สีไปเลยนะครับกับอีกโหมดหนึ่งนะครับถ้าเรากดค้างนะครับ กดค้าง เอาหนึ่งนะครับ
Killing me. Why do you always
นะฮะกดค้างตัวเนี้ยนะครับไฟมันจะวิ่งเป็นวงล้อนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็พอเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไฟมันจะดับนะครับผม เนี่ยคือการปิดไฟแล้วนะครับคือเอาง่ายๆครับถ้าคุณ เปิดไฟไอ้ลำโพงเนี่ยมีอยู่ประมาณ2โหมดนะครับไฟก็คือเป็นไฟแฟลชนะครับไล่สีโหมดที่1นะครับไฟที่โหมดที่2นะเป็นไฟแบบวิ่งเป็นวงกลมนะพอกดอีกครั้งหนึ่งก็คือปิดเจ้าตัวไฟนั่นเองนะครับโอเค ก็นะครับ รีวิว เจ้าตัวขออนุญาตกด stop ก่อนนะครับเจ้าตัวลำโพงนะครับ HDY นะครับ HDY G35 นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะเพราะผมยังไม่รู้ราคานะครับเดี๋ยว ผมจะเขียนถ้าผมรู้ราคาผมจะมาเขียนไว้ที่ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลำโพงเจ้าตัวรุ่น HDY G35 นะครับผมก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมหากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม